เจริญรุ่งเรืองจงบังเกิดขึ้นกับ พวกเราพุทธศาสนิกชนชาวอำเภอห้วยกระเจาทุกท่าน ทุกรูป วันนี้เป็นวันครบ สิบห้า วันของพ่อหลวงของเรา เมื่อกี้นี้ได้ยินเสียงเพลง ของสรรเสริญพระบารมีของพระองค์ท่านเนี่ย ขนลุกเลยนะอยู่ใน หนังกลางแปลงหรือเปล่า ทุกครั้งที่เราเคยดูหนังกลางแปลงเราจะเห็นเพลงนี้ขึ้นแล้วก็จบทุกครั้ง ต่อไปไม่มีแล้ว นะต่อไปไม่มีแล้วแต่ว่า จะมีความรู้สึกอย่างคือความดีที่พระองค์ทำให้เราเนี่ยมากมายวันนี้ศาลาเล็กเล็กความรู้สึกของพวกเรานะพวกเราชาวไทยทุกคน ก็มีคนที่ก็พูดบอกว่า มีผู้ชายคนหนึ่งในโลก หล่อ smart perfect ใจดีมีบุญญาธิการ ครบถ้วน สมบัติทุกอย่างครบถ้วนอยู่ในตัวเดียวกันสูงยาวเข่าดี ร่ำรวย รักพ่อรักแม่ รักครอบครัว รักภรรยาคนเดียวในโลก นะรักครอบครัวเป็นที่สุดรักภรรยาคนเดียวไม่เคยนอกใจ นะที่สำคัญ พระองค์เป็นทุกอย่างในโลก เป็นนักวิชาการเป็นนักปกครอง เป็นนักดนตรีขั้นเทพ นะจะเป็นเปียโนจะเป็น กีตาร์แซกโซโฟนได้หมดนักวิทยาศาสตร์เป็นนักนิติศาสตร์ สังคมศาสตร์ ทุกภาษาศาสตร์พูดภาษาอังกฤษ พูดภาษาอังกฤษ สเปนหรืออะไรเนี่ยได้สามสี่ภาษา นะเป็นนักดนตรีชั้นเยี่ยม